ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม วันนี้ จะมาปล่อยแนวทางกันต่อนะครับผม98พารวยสูตรเดินรวยพี่น้องชม มาดูกันนะครับว่า เมื่อวันนี้หลังจากหวยออกของ98พารวย
อุ๊ย น้ำ
ไม่ได้เปิดกล่องเปิดรูปนะมันนะ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม ครับ หลังจากหวยออกได้ไม่กี่นาทีไม่กี่ชั่วโมงท่านผู้ชมเอาแอดจัดคำนวณกันต่อซึ่ง สูตรของ98พารวยสูตรเดินดี สูตรเดินแล้วรวยครับผม ก็เข้านะครับผมเข้า07บนตรงๆนะครับผมไม่ต้องกลับให้วิ่ง3กับ0เข้าที่0เข้าที่เลขวิ่งนะครับผม ว่าจากไหนงวดนี้วันนี้ งวดวันที่1กรกฎาคม 2565 จะเป็นตัวไหนมาดูกันนะครับว่า98พารวยปล่อยต่อ งวดกันนะครับผม ตามเข้ามาครับผม มาดูกันนะครับว่า วันที่16คือวันนี้นะครับผมสูตร98พารวยสูตรเดินแล้วรวยนะครับผม ของงวดประจำ16คือวันนี้ ของ ที่แอดให้ไปก็วิ่ง3กับ0ซึ่งเข้าที่0เป็นตัวรองครับพี่น้องก็จับคู่ให้ก็เข้าที่07บนเต็มๆนะครับบัดนี้มาเบิ่งกันพี่น้องผู้ชมมาดูกันต่อแอดปล่อยต่องวดก่อนใคร โดยที่ไม่ว่าจะเอาของคนอื่นมาลงนะครับพี่น้องคือสูตรของ98เองนะครับผมมาดูกันนะครับผม งวดประจำวันที่นะครับผม ของงวดประจำวันที่1กรกฎาคมนะครับผม65นะครับผมนี่ครับ งวดประจำที่1นะครับผม มาดูกันนะครับ98นะครับผม พารวย สูตร เดิน รวยรวยครับผม สูตรเดินแล้วรวยนะครับมาดูกันนะครับว่า เลขตั้งหลักตั้งสูตรกันนะฮะแอดจะเอาขึ้นมา4สูตรนะครับผม มาดูกันนะครับผมเอาไว้ตรงมุมนี้นะครับนะครับผม เอาไว้ตรงมุมนี้นะครับผม จะมีทั้งหมด3สูตรนะครับผม สูตรที่1สูตรที่1นะครับผม ก็มี4มี2ครับผม ที่2ก็มี5มี0สูตรที่3นะครับผม มี4มี0นะครับผม ทีนี้มาดูกันนะครับว่า3สูตรนี้งวดที่แล้วนะครับผมงวดที่แล้วก็เข้า งวดนี้จะเด่นตัวไหนมาดูกันนะครับผม เด่นที่4กับ0นะครับผม วิ่ง เลขวิ่งเอาวิ่งไปก่อนนะครับผม เอาวิ่ง บนล่างเลยนะครับผม วิ่งบนล่างกันนะครับ เห็นไหมครับผมเห็นกันชัดเจนนะครับ ตั้งกล้องให้เที่ยงๆก่อนนะครับผมวิ่งบนล่างนะครับผม งวดนี้ จะมี4กับ0นะครับผม4กับ0แอดจะไม่เน้นให้ตัวไหนคือมาเท่าๆกันนะครับผม ซึ่งปกตินี้สูตร ที่ชนกันสองสูตรชนกันทั้ง4ทั้ง0นี้ รู้สึกจะจับยากนิดหนึ่งนะครับพี่น้องเอาเพื่อเป็นแนวทางกันแล้วกันนะครับผม ทีนี้มาจับคู่นะครับผม มาดูกันนะครับผม จับคู่กันนะครับ จับคู่ของงวดประจำวันที่1กรกฎาคม 2565 จับคู่บนล่างนะครับผม จับคู่บนล่างไปเลยนะครับ มาดูกันนะครับว่า จับคู่กัน เอา4 6นะครับผม4 0นี่ครับท่านผู้ชม เห็นกันนะครับเห็นกันนะครับ4 0 4 6 4 0นะครับผม มาดูอีกนะครับผม มาดูกันนะครับว่า ตัวนี้อาจจะเป็นตัวรองนะครับผม เป็นตัวรอง 6 1 63นะครับผมเป็นตัวรองนะครับ ทีนี้ อีกตัวนะครับผม06 03ครับผมเนี่ยครับทั้งหมดมี5คู่5หางไอ้6หางครับผมมี6คู่6หาง กันนะครับของงวดนี้นะครับผมส่วนเลข3ตัวแอดจะไม่จับให้นะครับผมเอาเป็นนั้นว่าจับคู่ให้ นะครับผมของงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับผม สังเกตดูมือแอดนะครับผมสังเกตดูมือแอดก็ได้นะครับผม ว่า งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคมจะมาตัวไหนกันนะครับผมเอาเท่านั้นก็พอนะครับผม จะได้ดูให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับผม งวดประจำวันที่1 กรกฎาคม 2515 98 พารวยปล่อยสูตรเดินรวยนะครับเดินแล้วรวยนะครับผม ให้วิ่งบนล่างก็วิ่ง4กับ0นะครับผม4กับ0มันมาเท่าๆกัน นะครับผมหรืออาจจะมาด้วยกันก็ได้ครับผม4 0นะครับผมอาจจะกอดคอกันมาก็ได้นะครับ หรือ FC ท่านใด นะครับผมมีตัวเด็ดตัวดีก็มาจับใส่0กับ4ก็ได้นะครับ ส่วนสูตรมันจะมีอยู่3สูตรนะครับผมแต่ที่จริงมันมีอยู่6สูตรแต่แอดจะคัดเอาสูตรเด่นสูตรที่เข้า สูตรที่มันมากันประจำนะพี่น้อง สูตรที่1ก็เดินดีสูตรที่2ก็เดินดีสูตรที่3เดินดี ภายใน3อันนี้อาจจะมาด้วยกันนะครับผม อาจจะมา4 4 4 0ดังนี้ก็ได้หรือ2 4 2 0หรือ2 5 4 5ทำนองนี้นะครับผมจับกันเอาในนี้ก็ได้นะผม แต่ จะมาที่สุดก็คือ สูตรที่3กับสูตรที่1นะครับผมจะมาบ่อยนะครับผม จะเข้าเดินตลอดก็ว่าได้นะครับผมเอานี้ครับ แคปหน้าจอไว้ด้วยพี่น้องนะแคปหน้าจอไว้98พารวยปล่อยกัน ต่องวดกันนะครับผมต่องวดกันแล้วนะครับ เพราะว่า มาดูงวดที่แล้ว แอดจับให้6คู่เหมือนกันนะครับผม นะครับผม ซึ่งเข้าที่07นะครับผม07ให้วิ่ง3กับ0นะครับผมทีนี้แอดจะไม่ได้เน้นให้นะเพราะว่า 2ตัวนี้มันชนกันนะครับผม4ก็ชน0ก็ชนนะครับผมทีนี้แอดจะไม่เน้นให้ทั้งให้ FC ทั้ง2ตัวเลยนะครับผม อาจจะกอดคอกันมา4004ก็ได้นะครับผมงวดนี้นะครับผมแอดจับคู่ให้ก็มี46 46 61 01 06นะครับพี่น้อง40 63 03นะครับผมนี่ครับอ่ะแคปหน้าจอไว้เรียบร้อยนะครับผมต่องวดกันแล้วเด้อพี่น้องต่องวดกัน สูตรเดินแล้วรวย จะรวยกันปั้งกันไหมให้พิจารณาดูดีนะครับผม ทางช่องได้เป็นแนวทางให้เท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางให้เท่านั้น ผิดถูกอย่าว่ากันนะครับเพราะว่า ตามสูตรนะครับผมมันไปตามสูตรเด้อพี่น้อง สูตรของ98พารวยมันไปตามสูตรผิดถูกก็อย่าว่ากันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องด้วยนะครับผม ก็ขอขอบคุณ FC ครั้งหนึ่งนะครับที่ติดตามกันเป็นประจำนะครับ ท่านว่าอยู่ทางใกล้ทางไกลขอให้โชครับรวยกันต่องวดกันนะครับคนที่ถูกคนที่โชคดีงวดนี้07บนจาก98รวยก็ขอให้ ดีใจด้วยนะครับผมคนที่ยังไม่โชคดีเขายังไม่ซื้อ ก็เอาเป็นงวดต่อไปขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะครับผม ขอให้สุขีสุขขังร่ำรวยสตังกันทั่วหน้ากันสวัสดีครับผม